สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาแจกสูตรไก่ทอดแป้งฟูกรอบและวิธีหมักไก่ให้เนื้อฉ่ำไม่แข็งกระด้างเริ่มทำกันได้เลยครับ วันนี้จะใช้สะโพกไก่หนึ่งกิโลกรัมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ใครจะบั้งหรือไม่บั้งก็ได้นะครับสำหรับสะโพกไก่สำหรับสูตรนี้ใช้หมักไก่ได้ทุกส่วน เริ่มขั้นตอนการหมักเลยนะครับให้เราเติมน้ำสะอาดลงไปให้ท่วมไก่ ใส่ผงปรุงรสรสไก่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะตามด้วยผงกระเทียมครึ่งช้อนโต๊ะถ้าใครไม่มีผงกระเทียมให้ใช้กระเทียมทุบนะครับและสำหรับใครที่ชอบรสเผ็ดให้เติมพริกปาปริก้าลงไปได้พอเข้ากันดีแล้วให้เรานำไปหมักไว้ในตู้เย็นอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะครับใครจะหมักข้ามคืนก็ได้วิธีนี้จะทำให้เนื้อไก่ของเราเนี่ยนุ่มชุ่มฉ่ำทอดออกมาแล้วไม่แข็งกระด้าง ตอนนี้ก็มาเริ่มคลุกแป้งได้เลยแจ็คหมักไก่เป็นเวลาสามชั่วโมงแล้วก็ให้เราเตรียมแป้งทอดกรอบมาครับวันนี้แจ็คใช้แป้งทอดกรอบของหมีคูดาวนะครับกรอบนานสี่ชั่วโมงตัวนี้แนะนำให้ใช้เลยครับกรอบดีมากๆแล้วให้เราเตรียมน้ำเปล่ามาด้วยนะครับ ให้เรานำไก่มาคลุกกับแป้งแห้งครับ คลุกเคล้าแบบนี้เลยนะ แบบนี้ครับ แล้วนำมาจุ่มน้ำเปล่า แล้วนำกลับมาคลุกกับแป้งแห้งครับ แค่นี้นะครับง่ายๆนำลงไปทอดได้เลย น้ำมันร้อนแล้วนะครับนำด้านเนื้อลงทอด ทอดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าไก่จะสุกเหลืองกรอบ ตอนนี้ไก่ก็สุกเหลืองกรอบดีแล้วนะครับคีบขึ้นได้เลย นี่ครับโอ้โห แป้งฟูกรอบ ใส่กระชอนพักให้สะเด็ดน้ำมันครับ ตอนนี้ก็เย็นตัวลงแล้วนะครับมาชิมกันได้เลย นี่ครับ ลักษณะของไก่ โอ้โหดูหนังนะครับความกรอบ ความฉ่ำของเนื้อครับ นี่ จะชิมหนังก่อน หนังกับแป้งนะครับไป อือหือ กรอบมาก นี่ ให้ดูเนื้อ ความฉ่ำครับ นี่ ฉ่ำ ฉ่ำมากๆหมักไก่วิธีนี้นะครับ ฉ่ำสุกถึงด้านใน เนื้อนุ่ม อีกคำหนึ่ง ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ วิธีนี้สามารถทำกินทำขายได้วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ